ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถสปอร์ตเข้าใหม่ของที่ร้านเรานะครับ Bmw S หนึ่งพัน อาร์ นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรถตัวใหม่ล่าสุดเลย นะครับ เป็นรถมือเดียว เจ้าของเดียว ออกจากศูนย์เลยนะครับ คู่มือกุญแจสำรอง book service มีมาครบ ไม่มีล้มไม่มีชนแต่งมาแล้วนะครับ ของแต่งสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ของแต่ง แบรนด์เนม นะครับ เดี๋ยวพาชมกัน คันนี้จะได้ชุดท่อนะครับ เป็น Akrapovic Full System นะครับ แล้วก็ มี ท้ายสั้นนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายสั้นของ Evotech มีไฟเลี้ยวไฟท้ายในตัวนะครับ เพราะปกติแล้วชุดนี้ของ บี เอ็ม ถ้าถอดออกไปนี่จะไม่มีไฟเลยนะครับ ก็ ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ มีครอบท้ายมาแล้ว มีชุดคาร์บอนนะครับ รอบคันหลายชิ้นเลยนะครับ เป็นงานของ อาร์ พี เอ็ม นะครับ งานคาร์บอนสวยๆเลย นี่ครับ มีอกล่างคาร์บอน มีชิ้นนี้นะครับ คางแฟริ่ง มีบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ ชิวหน้า เอ็ม อาร์ เอ ปั๊มบนนะครับ เป็น Brembo สวยเลยนะครับ คันนี้ สภาพใสๆนะครับ จอดอยู่ในซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะครับ ใครสนใจมาเข้ามาชมกันได้เลย มี Quick Shift นะครับ วันนี้มี ก้านคลัชนะครับ ของ ที ดับเบิลยู เอ็ม สวยพร้อมใช้งานแต่งมาแล้วนะครับ หล่อๆเลย คาร์บอนสวยๆทั้งคันเลยนะครับ ตัวรถสีแดงเงาปิ๊งเลย ดูแลรักษามาอย่างดีนะ ใครสนใจนะครับ ลองเข้ามาชมกันได้เลย บังโซ่คาร์บอนนะครับ โซ่สเตอร์เหลืออีกเพียบ รถใช้น้อยมากนะครับ วิ่งมาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแค่นั้นเองนะครับ สวยจัด นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงรถกันสักนิดนะครับ ตัวนี้จอดเบิ้ลจะเบิ้ลไม่ได้นะครับ ลองฟังเสียงเครื่องกันดูครับ แค่สตาร์ทก็รู้แล้วนะครับว่ารถแรง ใครสนใจรถสวยๆ คันนี้หรือรถสวยๆ คันไหนของที่ร้านเรานะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ ของทางร้านเรานะครับ เค พี Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วครับ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Channel YouTube ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ของทางร้านเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ